เด็กอายุ 4 เดือนกว่าๆเราสามารถฝึกให้เด็กนั่งได้เลยไหมขอตอบคุณแม่ตรงนี้เลยนะคะว่าสามารถฝึกนั่งได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าหลังจะคดหลังจะงอบางคนเนี่ยกลัวว่าเอ๊ะหลังจะคดจะงอไปไหมหรือคุณแม่บางคนถามเข้ามาว่า เด็ก 4 เดือนกว่าๆ5 เดือนเนี่ยค่ะยังไม่นั่งเลยชอบยืนนะหรือว่าชอบขาเขย่งหรือว่าชอบกระโดดนะคะเวลาเราจับอุ้มอย่างเงี้ยค่ะขาเด็กจะงอไหมเราจะต้องเลิกทำไหมอันนี้คุณแม่ก็ไม่ต้องเลิกทำนะคะก็สามารถทำได้แต่การที่อุ้มแล้วเด็กเขาเขย่งเองกระโดดเองนะไม่ต้องกังวลนี่คือเด็กเขาทำเองเป็นการพัฒนาการของกล้ามเนื้อแต่คุณแม่อย่าไปบังคับว่าจะต้องกระโดดจะต้องยืนนะคะอันนี้เกิดมีปัญหาเรื่องของกระดูกหรือหลังกระดูกหลังเนี่ยคดได้นั่นเองค่ะเด็ก 4 เดือนกว่าๆนะคะ5 เดือนเนี่ยคอและหลังของเขาแข็งแรงแล้วคุณแม่สามารถฝึกลูกนั่งได้เลยการฝึกนั่งก็จะทำให้ลูกของเราเนี่ยนั่งได้เร็วขึ้นเด็กก็จะนั่งอายุประมาณ 6 เดือนนะเด็กบางคนเนี่ย4 เดือนกว่าๆ5 เดือนก็สามารถนั่งได้แล้วขึ้นอยู่กับการเราฝึกด้วยการฝึกก็อาจจะใช้เก้าอี้นะคะสำหรับฝึกนั่งเป็นเก้าอี้ยางหรืออาจจะนั่งกับพื้นนะคะที่ไม่แข็งหรือนุ่มจนเกินไปหาหมอนหรือผ้าห่มวางล้อมรอบก็ได้ให้เขาเล่นของเล่นเขาอะไรเพลินๆนี่ก็คือเป็นการฝึกนั่งนั่นเองค่ะแล้วการที่เด็กเขาเขย่งหรือว่ากระโดดเวลาเราจับอุ้มเนี่ยเขาก็มีความสุขชอบใจเราก็สามารถทำได้แต่อย่าบังคับค่ะ